สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูกันค่ะว่าใน Apple Watch ของปอยมีแอปอะไรอยู่บ้าง Apple Watch ที่ปอยใช้อยู่ตอนนี้จะเป็น Apple Watch SE นะคะสำหรับแอปที่ปอยจะให้ดูจะเป็นแอปที่ปอยโหลดมาเพิ่มเติมนอกเหนือจากแอปที่มีมาให้ในเครื่องนะคะ มาดูกันเลยค่ะ แอปแรกจะเป็นอันนี้นะคะแอป Clockology ค่ะ จะเป็นแอปหน้าจอน่ารักน่ารักนะคะ นี่ค่ะ เป็นหน้าปัดนาฬิกาน่ารักน่ารักนะคะ แต่อันนี้จะไม่ใช่ Watch Face นะคะ เป็นแค่แอปค่ะ ถ้าสมมติว่าเราปิดไปแบบนี้ แล้วก็หน้าจอติดขึ้นมาใหม่ก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้อยู่นะคะ แต่ถ้าเราปิดแบบนี้ แตะขึ้นมาใหม่ก็จะเป็นหน้าจอ Watch Face อันเดิมค่ะ อันนี้ก็เอาไว้ใช้ได้เพลินๆนะคะ นี่ค่ะมีให้เลือกน่ารักน่ารักหลายลายเลยนะคะ วิธีโหลดหน้าจอมาก็ทำใน iPhone ค่ะ ในแอป Clockology ใน iPhone นะคะ นี่ค่ะ เปิดแอปขึ้นมาจะมีหน้าจอให้เลือกหลายแบบมากเลยนะคะ เราก็เลือกอันที่เราชอบค่ะ แตะเลือกไปนะคะ แล้วก็กดโหลดเข้าที่ Apple Watch ของเราค่ะ นี่ค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากนะคะ ทีนี้มาดูที่แอปต่อมากันค่ะ ต่อมาจะเป็นแอป WatchTube อันนี้นะคะ อันนี้เอาไว้ดู Youtube ที่ Apple Watch ได้ค่ะ เป็นแอปที่ดีเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าจอแนะนำนะคะ แล้วก็ปัดมา อันนี้จะเป็น Search ค่ะ Search คลิปที่เราต้องการนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น Library ค่ะ นี่ค่ะ เราสามารถดู Youtube จาก Apple Watch ได้เลยนะคะ อันนี้ก็ค่อนข้างสะดวกดีเลยค่ะ สามารถปรับเพิ่มลดเสียงได้นะคะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ นอกจากเปิดเสียงที่ตัว Apple Watch เองแล้วเรายังสามารถเชื่อมต่อกับ AirPods ได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นแอปหนึ่งที่ปอยชอบเลยค่ะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นอันนี้นะคะ เป็นแอปเกมค่ะ ชื่อเกม Hit the Island นะคะ นี่ค่ะ เกมนี้มีใน iPhone ด้วยนะคะ แล้วก็มีใน Apple Watch ด้วยค่ะ วิธีเล่นก็ง่ายๆเลยนะคะ จะเป็นลูกบอลค่ะ แล้วก็คอยรับลูกบอลไม่ให้ตกนะคะ ถ้าลูกบอลไปกระทบไอแลนด์ข้างบนเราก็จะได้แต้มค่ะ ค่ะ เล่นง่ายๆเพลินๆประมาณนี้นะคะ ครบห้าแต้มหน้าจอก็จะเปลี่ยนสีค่ะ ทีนี้แอปต่อมาจะเป็นแอปนี้นะคะ เป็นแอป Motivation ค่ะ แอปนี้ก็จะเป็นพวก quote น่ารักน่ารักนะคะ เป็นคำคมต่างๆค่ะ ถ้าเราต้องการได้พลังใจในระหว่างวันเราก็สามารถเปิดแอปนี้ขึ้นมาอ่านได้นะคะ นี่ค่ะ ปัดอ่านแบบนี้นะคะ แอปนี้ก็เป็นแอปที่ดีเลยค่ะ เพิ่มพลังบวกได้นะคะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นแอป Spotify ค่ะ อันนี้ก็เอาไว้ฟังพวกพอดแคสต์หรือว่าเพลงต่างๆนะคะ สุดท้ายจะเป็นแอป ไลน์ ค่ะ แอป ไลน์ ก็เอาไว้ดูข้อความแจ้งเตือนต่างๆ แล้วก็เอาไว้ตอบ ไลน์ ได้นะคะ นอกจากนี้สำหรับแอปที่มีมากับตัวเครื่องเนี่ยปอยจะชอบใช้เป็นแอป Workout อันนี้ค่ะ เอาไว้ใช้ในการออกกำลังกายนะคะ เอาไว้วิ่งเดินหรือว่าออกกำลังกายในบ้านก็ใช้ได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นแอปที่ดีแล้วก็มีประโยชน์นะคะ เอาไว้ track การออกกำลังกายของเราได้ดีเลยค่ะ นี่ค่ะสำหรับแอปที่มีอยู่ใน Apple Watch ของปอยก็มีประมาณนี้นะคะปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง Youtube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ